ทมือ P ลบ P สายล่าง ทีมนิวเวแบดมินตันคุณเกศรและคุณพัทรจารีภพแบดแบร์คุณณรงค์ศักดิ์และคุณติงลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6กรรมการเจยัน แมตช์ที่ 328 ประเภทมือ P ลบ P สายล่างรอบ 16 ทีม ทีมนิวเวแบดมินตันคุณเกศรและคุณพัทรจารีภพ
ครับมาดูกันต่อนะครับ
แบดแบร์คุณณรงค์ศักดิ์และคุณติง
ก็ยังคงอยู่ที่มือ P ลบ P
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการ
แต่ว่าเป็นสายล่าง
ครับ
เจยัน
นะฮะ สายล่างเมื่อกี้ขึ้นไปรอบ อะไรครับโค้ช
ยังไม่ขึ้นมาว่าเป็นรอบอะไรนะ
อ๋อ
อันนี้ ไม่แน่ใจว่า quarter หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องดูตอนที่จบเกมแรกด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นการพบกันระหว่างทีม อาจารย์หมอ โอ้โห มาแล้วครับ ทีมแพทย์
ทีมแพทย์
คุณพีรพงศ์นะครับ หรือว่าปันกับปีใหม่ชนะมานี่
ฮะ
จริงๆ เมื่อก่อนน้องเขาชื่อพงศธรหรือพงศกรนี่แหละ เคยแข่งกับผมนานมากแล้วในมือ C บวก
ครับ
ตอนนี้เขาชื่อปีใหม่ชื่อเล่นนะ ตอนนี้มาลงในมือ P ลบ P ครับ อีกทีมหนึ่งนี่ให้ป๋ายาวถนัดภาษาจีนนะ
<laughs> ไม่สะกิดก่อนเลย ทีมเจียโยแบดมินตันนะครับคุณธนนันท์นวิชยาพรนะครับหรือว่าลุงนัน
ครับ
จับคู่กับภวัต อ้าวนามสกุลเดียวกันนะ
คู่พ่อลูกครับคู่นี้
อ๋อคู่พ่อลูกนะฮะ
ครับ พี่นันกับน้องปอมครับ
กับน้องปอม23 ปี นะครับ ก็เป็นคนชลบุรีด้วยกันทั้งพ่อและลูก
ใช่ครับทำทีมสอนแบดมินตันชื่อเจียโหยด้วย เจียโหยนี่เราจะได้ยินบ่อยๆคำนี้ป๋าจำได้ไหมตอนที่ป๋ายังพากแบดมินตันที่
อ๋อ
True Vision อยู่
ฮะ
ที่มักจะเรียกชื่อถ้ารุ่นป๋าก็ต้องจางหนานไงจางหนานเจียโหยจางหนานใช่ไหมก็คือสู้ๆ
สู้ๆ
อันนี้ใครพีระพงศ์นะครับพีระพงศ์
เจโยแบดมินตันนะครับเจอกับอาจารย์หมอ
ครับ บรรยายโดยอาจารย์ใหญ่ไหม
<laughs>
แต่ผมให้ป๋าเป็นคนเดียวนะผมไม่เป็นไม่ว่าง
ยังไม่ถึงเวลา
เสิร์ฟยิงได้นะครับแต่มีลายจัดอยู่
<laughs> ขอต่ออีกนิด เอาฮะ
แต่มีลายจัดคุมอยู่นะฮะ
ดูว่าคู่พ่อลูก จะ ทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
พร้อมไหมครับ 0-0 เล่นได้ครับ
เอาครับคุณลูกเสิร์ฟก่อน แต้มแรกเป็นของทางเจี้ยโหยแบดมินตันนะครับ
1-0
มา
เปลี่ยนส่ง1 เท่า
นิดเดียวติดนิดเดียวกดต่ำไปหน่อย
ทางปีใหม่ชนะมานี่ก็มีเพจ Facebook ที่ชื่อ โค้ชใหม่แบ็คแฮนด์ด้วยนะครับนะเราช่วยโปรโมทให้
โอ้โห โค้ชใหม่แบ็คแฮนด์แปลว่าแกถนัดแบ็คเหรอ
ก็คือแก พยายาม present ว่า ก็คือพูดง่ายว่าเชี่ยวชาญทางการสอนแบ็คแฮนด์อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
2-1
อ๋อเดี๋ยววันนี้ลองดูแบ็คแฮนด์ของคุณปีใหม่เลยนะฮะ ว่าจะเจ๋ง
ผมไม่น่าไปบอกให้ทุกคนกดดันเขาเลยอ่ะ
ว่า เจ๋งเหมือนที่โฆษณาในเพจหรือเปล่าแล้วทุกคนก็พอดูแล้วก็เอาไปใช้ไง
ลงครับ
นะครับ
เปลี่ยนส่ง
น้องเขาเป็นก็คือเป็นนักแบดที่ฝีมือดีคนหนึ่งเลยนะเมื่อก่อนใน
2 เท่า
ครับ
อดีตครับ พอเวลาผ่านมาก็ธรรมดาแหละ
ธรรมดา
ถ้าไม่ได้ทำการแข่งขันก็จะโรยราไปบ้าง
3-2 ครับ
3-2โอ้โห จิ้มผ่านตัวไปครับ
เปลี่ยนส่ง 3 เท่า
จิ้มผ่านตัวลุงนันไปครับ
พูดถึงนะถ้าเกิดลูกเกมมาแล้วแบบว่า พี่นันผมขอเรียกพี่นันนะถ้าพี่นันตีเสียบ่อยๆคุณว่าปอมกล้าบ่นไหม
ฮะ <laughs> บน
เหรอ คุณนี่เป็นคนดื้อแต่เด็กเนี่ย
ไม่ได้ว่านะ นิกกี้ขอดเราอ่ะ <laughs> เวลาเขาจับคู่กับพ่อเขาอ่ะ
เขาพยายามไม่ขอคู่พ่อด้วยมิกกี้อ่ะ
<laughs> ผมยังนั่งดูผมยังขำนะบางทีมันบ่นพ่อนะ
4-3
นี่ผมพูดถึงทีมที่พวกเราสองคนไปเล่นอยู่นะ
ฮะใช่ฮะ
ชื่อทีมหมูป่า
ครับ ผมก็ยังนั่งนึกขำเอานิกกี้
ไม่ได้เหนียวนะทีมเราอ่ะแต่จับมาผัดเผ็ดอร่อย
<laughs>
ออกครับ
ออกข้างครับตบลูกนี้
5-3
5-3โอ้โห
แหมแบ็คแฮนด์เด่นนะ ยิงอ่ะ
ยิงแรงใช้ได้เลย
<laughs>
<laughs> อ๋อดูเหมือนว่าผมจับทางว่าฝั่ง
6-3
อาจารย์หมอที่จะลุมมาที่ลุงนันนะครับเนี่ย
โอ้แน่อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าปีใหม่กับเพื่อนเขานี่อะไรนะพีระพงษ์อ่ะ
ลุงนันได้ตีเยอะมาก ฮะ
7-3
ถ้าคิดจะลุมปอมนี่ต้องไปหาหมอนะ ต้องเช็คดีๆเลยนะว่าคิดยังไงจะไปลุมปอมอ่ะ
<laughs> เนี่ย ลุงนันขึ้นเบาเกินน่ะ
8-3
ขึ้นเบาๆก็เสร็จฝั่งนี้หมดสิครับ แล้วสองคนนี้ถ้าดูจากชื่อทีมแล้วนี่ สมองนี่ไม่ต้องกลัวฮะ
ทำไม
ฉลาดไงครับ
อ๋อ ผมก็ตามไว้ก่อนไง
9-3
ชื่อทีมอาจารย์หมอนี่ IQ เป็นเลิศอยู่แล้ว
อุ้ยนิดเดียวโดนขอบแร็กเก็ต
อุ้ย
เปลี่ยนส่ง
ครับลูกนี้
แม่
4-9
แต่นำค่อนข้างไกลครับอ้าว4-9จะไล่มากระชั้นกว่านี้หน่อยไหมโอ้โห
เปลี่ยนส่ง 10-4
ดูครับวางซึ่งหน้าเลยฮะ10-4
อ้าวโดนป้ายตัดเสิร์ฟไปหาตัวครับ
เปลี่ยนส่ง 5-10
แร็กเก็ตอยู่ต่ำก็เลยดึงขึ้นมาไม่ทัน
5-10โอ้โหยังทันอุ้ย
นี
นี่ไง
่ แบ็คแฮนด์ซะเลยครับลุงพี่นัน
6-10
พี่นัน ค่อยๆมาเหมือนกันนะฮะ6-10 คะแนน
อุ้ยยังเหนียวครับปอมแทบจะตีคนเดียวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวปอมเข้าไปรับโฟร์แฮนด์ข้างหน้านะแล้วไปดึงเก้าอี้ service judge ให้พ่อนั่ง
7-10
<laughs>
พ่อนั่งเดี๋ยวผมตีให้
อันนั้นก็เกินไป
service judge ถามแล้วให้ผมนั่งไหน
นี่ไงจริงๆด้วย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
11-7พักครับ
เจอซ้ายขวาแบบนี้ไม่ไหว
นะอาจารย์หมอนำอยู่ก่อนครับ11-7ครับ
ครับ
11-7ครับพร้อมเล่นได้
ดูกันต่อนะครับพักครึ่งเกมไปแล้ว 11-7 ทางทีมอาจารย์หมอ นำอยู่นะฮะ โอ้โหตบซ้ายขวาจริงๆโอ้ย
ออก 12-7
มันก็เป็นเรื่องปกตินะของรูปเกมนะถ้าเกิดว่าน้องปอมต้องลงมาคุมคุณพ่อนะพี่นันนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ยังไงแล้วแต่ฝั่งสองคนที่เขาตีพอๆกันน่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะเปิดรุมแบบนี้ได้ครับ
ครับ
เพราะการลงแบบนี้จริงๆแล้วปอม
13-7
ต้องมาคุมและเล่นมือ P ลบ P เนี่ยก็ถือว่าให้เวทมือไง
13นะครับ โอ้โหเอาคืน ได้เหมือนกันนะฮะ
เปลี่ยนส่ง 8-13
ลูกหายไปเลย ขยับไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับเป็น8-13โอ้โหดูยังจะตีกลับมาทางนี้อีกนะ
โอ้โห พี่นันยืนออกไปแทบจะนอกเส้นแล้วครับ
9-13
โอ้โห
โอ
อาจารย์หมอตามครับ
้ เจตนาคงเดิมจริงดูดิตบออกมาเลยดูดิ
โอ้พี่นันบอกชักแขนหลบแทบไม่ทันนะครับ
<laughs> ขำเลย
โอ้หัวเราะครับผมทำไม่รู้จะทำไงเพราะออเดอร์มาอย่างนี้
โอ้ย
10-13
ครับ
วางแผนมาแบบนี้
เออ
โอ้โหคอร์ดหนึ่งเบอร์เริ่มเทิมไม่ตกไป ออกครับออกครับ อ้าวทำเป็นเล่นนะฮะค่อยๆมาเหมือนกันนะครับเจียโย
11-13 เสีย
เสิร์ฟสั้นครับพี่นัน
14-11
โอ้ยอุตส่าห์ตอนแรกพยายามเอี้ยวตัวหลบแล้วครับ
15-11
แล้วจะเกี่ยวโฟร์แฮนด์เพราะลูกมันมาเบาแต่ว่าเกี่ยวโดนเหลี่ยมไม่ดีครับพี่นัน ยังเป็นเรื่องยากลำบากครับที่จะคืนวิถีตรงหรือว่าวิถีครอสให้พ้นมือสองคนนะทางฝั่งทีมอาจารย์หมอนะ
16-11
จริงครับจริง นี่ทำได้ดีครับคราวนี้
เปลี่ยนส่ง 12-16
น้องปอม กดเรียดเข้ากลางไปเลยนะครับ 12-16
เสีย 17-12
แต้มนี้ปอมพลาดง่ายไปหน่อยครับขึ้นแบ็คแฮนด์ออก โอ้ ไม่ดีครับ
18-12
ตอนนี้เราเหลือการแข่งขันประเภทมือ P ลบ P สายล่างรอบน็อกเอาท์
17-12
16 ทีมอีกแค่ 4 แมตช์นะคะ ขอให้นักกีฬาประเภทมือนิวบอลสายบนและสายล่างนะคะ
พี่นันก็
เตรียมตัว
19-12
พลาดเองเหมือนกัน
ลงทำการแข่งขันต่อจากประเภท P ลบ P นะคะ
19แล้วครับ
ขอให้นักกีฬาประเภทมือนิวบอลสายบนและสายล่างนะคะ เตรียมตัวทำการแข่งขันหลังจากจบประเภทมือ
พี่นันก็พยายามจะวางเกม ให้น้องปอมนะครับ
P ลบ P ค่ะ
แต่มันจะเป็นความยากลำบากตรงการเคลื่อนที่
20-12
อันนี้เราต้องยอมรับครับ
แล้วมือระดับ P ลบ P นี่แข็งนะครับ
ใช่
ออก 13-20
13-20 ยังเบรกไว้ได้ครับเหลืออีก7เหลืออีก7ต้องเซฟ
สวยครับลูกนี้อ้าว แบ็คแฮนด์ของพี่นันครับซัดแบ็คแฮนด์ของใหม่แบ็คแฮนด์ไปแล้วครับ
14-20
<laughs> ดีมาก ยังครับยังครับยังหลอกวางได้ลูกนี้
15 20
14-20
15แล้วครับ
15ครับขอไป
แยบเลยครับลูกนี้
อ้าวอ้าว
ยังอยู่ซ้ำอีกทีนึงครับขยับครับโอ้นี่ถ้าไม่ขึ้น20มีลำบากเหมือนกันนะทีมอาจารย์
16
ใช่
หมอ
20
ใช่
ถ้าเป็น19นี่ถือว่าลำบากเลยนะเพราะเขาขยับขึ้นมาที 3-4 คะแนนแล้วเนี่ย
เอาตัดกลับมาได้อีกนะ
17 20
เอาละสิ
โอ้17นะครับ เนี่ยเสิร์ฟหลังได้ผลตลอดเลยครับพี่นัน
ใช่เพราะว่าทีวีคอร์ดเขาบอกแล้วเสิร์ฟยิงได้เอาลงท้ายคอร์ดอีกด้วย
ลงครับ
โอ้ย18
คราวนี้ลูกนี้พี่นันยิง
เฮ้ย
18 20
ลำบากนะเพราะเขาจิกเท้ารอแล้วฝั่งนู้นน่ะ รับรอง ยิงอีกครับไม่สนพี่นันบอกเจตนาลมยิงอย่างเดียว
ถ้าขึ้นมา19นี่ มีสันน่ะ
เอาได้บุกครับได้บุกถ้าได้บุกก็ได้เปรียบครับเนี่ยครับถ้าได้บุกได้เปรียบ
นั่นไง
21-18 เกม
นะ
ทีเดียวเลย
ทีมอาจารย์หมอปิดเกมก่อนนะ
21-19เลย เนี่ยครับน่าจะ21-19นะฮะ
เป็นมือ P ลบ P สายล่างนะครับในรอบ16ทีม
ครับ
จริงแล้วแต่งหน้าบูมเป็นระยะเวลานานนะซึ่งแบบโอเคเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ทุกครั้งที่เจอจะสังเกตได้ว่า รองพื้นน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วก็ผิวแต่งง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือคำว่าผิวดีอะมันไม่ใช่ว่ามองไปแล้วเนียนเรียบ
มัน
มันจะมีความ glow มาจากข้างในแล้วอย่างวันนี้คือรองพื้นน้อยมากแทบจะไม่ได้รองพื้นเลยผิวเปลือกตาผิวในตาหรือว่าดวงตาที่เรามองไปเราจะรู้เลยว่าข้างในเขาเป็นคนมีสุขภาพดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันสำคัญมาก
จริง
บางทีแต่งหน้าเนี่ยเรื่องผิวเรายังปรับแต่งได้แต่เรื่องตานี่สำคัญคือเราไม่สามารถแบบเข้าไป
ใช่
make up ได้ซึ่งวันนี้ดูแล้วเฮ้ยมันแบบ
ใส่จากข้างใน
ความสุขภาพดีจากข้างในแล้วคือมันโดยองค์รวมทั้ง ผิวพรรณหน้าตาผมหรือว่า ริมฝีปากคือมันเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมัน healthy มาก
มาดูกันต่อในเกมที่2นะครับเกมแรกนี่ทางฝั่งทีมอาจารย์หมอนะครับ คุณปีใหม่กับคุณปันได้ไปก่อนแล้วนะครับ 21-18 เดี๋ยวดูว่าจะยังไงแล้วฝั่งเจียโยแบดมินตันนี่จะแก้ไขยังไงเพราะว่าลุงนันโดนลุมซะเยอะ แล้วก็ยังแก้ไม่ค่อยได้ครับโดนลุมทีไรเป็นรองทุกที จะแก้ไขยังไง บอก บอมบอกลูกมันควงพี่เปลี่ยนใหม่เถอะ เปลี่ยนใหม่อีก โอเคแล้วครับ
เกม2 พร้อมครับ
พร้อมสู้แล้วครับตอนนี้เกมที่ 2
0-0 เล่นได้
มายิงใส่ลุงนันเลยนะ โอ้โห ฟาดติดฮะทางด้านปันพีรพงศ์
1-0
จะวางก็ติดเน็ตไปเองเหมือนกันครับน้องปอม
เปลี่ยนส่ง 1 เท่า
โอ้โห
อะไรครับ ประตูนั้นเหรอมันต้องเปิด
คุณปีใหม่ไปเคลียร์อะไรกับกรรมการครับ
เกี่ยวกับเรื่องแสงที่ลอดมาทางประตูครับด้านข้างสนามอาจจะไปรบกวนสายตา
อ๋อ
แมตช์ที่ 329 ประเภท
ของทาง น้องปอมกับพี่นันหรือเปล่า
1 เท่า
รอบ 16 ทีม ระหว่างทีมหมอยโสธรคุณปรีชาและ
พูดยากครับว่าทีวีคอร์ดไปอยู่ตรงทางใกล้ทางเข้าออกพอดีนะ
มนตาและคุณ
แต่เย็นๆนี่อากาศเย็นๆนี้ไม่มีแสงนะครับแสงไม่ค่อยมีละถ้าเป็นกลางวันนี่โอ้โห
2-1
เรายังนั่งบรรยายไม่ได้เลยต้องมาติดซันรูฟเนี่ย
ซันรูป
ประเภทมือพีลบที
เอ๊ะซันรูปของโค้ชนี่ทำมาจากถุงขยะนะผมรู้สึก
คุณปรี
ใช้คำว่าถุงดำสิ
เอาถุงดำโทษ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 
โอ้ใช้คำว่าถุงขยะเลยเหรอโอ้โห
ถุงดำถุงดำ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 1
พูดจะไม่กล้านั่งใต้ซันรูฟเลย อยู่ข้างหัวผมด้วยเนี่ย
เสีย
สั้นนะโอ้ลุงนัน
3-2
แมตช์ที่ 330 ประเภทมือพีลบทีสายล่างรอบ 16 ทีม ทีมลีสปอร์ตไทยแลนด์คุณ
ปอมต้องพยายามตัดเกมมาบุกให้ได้ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดตกเป็นฝ่ายรับนี่โอกาสที่จะได้คะแนนยากนิดนึงครับ
4-2
แต่เมื่อกี้ก็พลาดนะครับปอมพยายามจะเอาลูกลงก็แม่ ติดเน็ตตัวเองอีก
ขอเรียนเชิญทีมโนบอดี้ค่ะคุณสแตนิกและคุณไฮที่โต๊ะกรรมการด้วย
4-2
เปลี่ยนส่ง 3-4
3-4
ขอเรียนเชิญทีมโนบอดี้คุณสแตนิกและคุณไฮที่โต๊ะกรรมการด้วยค่ะ
ยังตีพลาดกันเองมีให้เห็นบ่อยๆ
โอ้นี้ กดดากติดเน็ตไปเองครับ
5-3
เมื่อสักครู่นี้ผมเดินออกไป
ฮะ
เข้าห้องน้ำมาผาผมได้ยินทีมของพาเพลิน
ฮะ
เจ้าบ้าน
ฮะ
นักกีฬาเขากำลังแข่งบริแล้วตะคริวขึ้น แล้วก็มีคนวิ่งมาบอกว่าเร็วๆๆคนนี้คนนี้ชื่ออะไรผมไม่รู้นะบอกว่าตะคริวขึ้นเอาน้ำปลาหน่อยขอน้ำปลา
แล้ว
เพราะมีคนบอกให้กินน้ำปลา
เปลี่ยนส่ง 4-5
แล้วเขาบอกว่าเอามาเลยขวดนึง
ฮะ
ถ้ากินน้ำปลาทั้งขวดต้องไปตรวจไตนะ
แต่ตะคริวหาย
จะหายทั้งคนทั้งตะคริวเลย
<laughs>
โอ้โหกินทั้งขวดเลย
คิดได้ไงนี่
ไม่ หมายถึงผมใช่ไหม
ไม่ใช่เขาอะครับ
ไม่รู้เขาบอกกันเขาบอกกิ
ก็คือขาดเกลือแร่ไม่มีอะไรเพราะว่าเล่น
นน้ำปลา คือเอาเกลือแร่ผสม
5
ใช
น้ำแต่ผมได้
เท่า
่
ยินว่าน้ำปลาด้วยแล้วเขาบอกเอามาทั้งขวดเนี่ยเขาวิ่งออกไปร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ไม่ใช่แล้วฮะ
เอาเหรอ
อันนั้นอาจจะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอ้เอาน้ำปลาทั้งขวดตรวจไตแน่นอนครับ
ครับ ก็คือแข่งเยอะๆเหงื่อออกเยอะเกลือแร่ในร่างกายมันก็สูญเสียไปตามเหงื่อนะฮะให้ดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่เข้าไปแทน6-5ครับ
6-5
ขอเชิญทีม SPU ทีมคุณนพดลและคุณวราชัยที่โต๊ะกรรมการตอนนี้ด้วยค่ะ
อ้ยะ โอ้โหได้เปรียบแล้วปอมเอ้ย
เปลี่ยนทรง6เท่า
ตบลูกนี้ไปใส่เน็ตซะอย่างนั้น
ตอนนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับโอ้โหเต็มเน็ตพ่อหันไปเคืองเลยดูดิ หันไปมองหน้าลูก ทำไมตบอย่างนี้
นะคะขอให้นักกีฬา
แต่ยังแก้ไขดีครับปอมเอาอย่าไปแย่งกับพ่อ โอ้โหลูกนี้ดีนะเนี่ย ดีตรงไหนไหมโค้ชดีที่พ่อตีไม่ทัน
<laughs>
เนี่ยเข้าไปแย่งกันเองถ้าพ่อตีทันเป็นเรื่อง
7-6
332 ประเภทมือพีลบพีสายล่างทีมไมเวคอฟฟี่ คุณประสิทธิ์และ
โอ้โหไม่ดีครับเสิร์ฟไม่ดี
คุณธรรมพลและคุณศิวัฒน์ลงทำการแข่งขันในสนามที่
7 เท่า
4 กรรมการพี่เอกค่ะ
7คะแนนเท่ากัน
แมตช์ที่ 332 ประเภทมือพีลบพีสายล่างรอบ 16 ทีม ทีมไมเวคอฟฟี่
นี่ครับบอมต้องพยายามกดลูกอย่างเดียวเลยครับเปิดไม่ได้ครับ
8-7
กดลูกกระแทกดาดวางครึ่งต้องทำอย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ
สนามที่ 4 ตอนกรรมการพี่เอกค่ะ
โอ้โห
8เท่า
8เท่ากันอีก
โด่งเกินไปโอ้ยลงครับลูกนี้แค่เกือบออกแต่ไม่ออก
9-8
ใช่ฮะแค่เกือบ
ลงครับ
ขำเลยครับเกือบครับเกือบคุณปัน
ปันติดขำมาตั้งแต่เกมแรกแล้วแหละ ที่พี่นันออกไปนอกสนามปันยังหา
<laughs> คราวนี้กระแทกมุมโฟลึกดีครับ
9 เท่า
ทางด้านปันไปเอาไม่ทัน9คะแนนเท่ากันโอ้โห ตอนนี้คุณพ่อยิงอย่างเดียวเลย
10-9
ลูกปอมบอกไม่ไหวนะป้า
ต่อไปนะคะ
รับให้ไม่ทัน
จะเป็นการแข่งขันประเภทมือ นิวบอลสายบนรอบ quali final
เอาฟาดติดให้เด็กพักครึ่งเกม2เป็นฝั่งอาจารย์หมอนำครับ
11-9 พัก
11-9 โอ้โห
ที่2กรรมการ
นี่ครับโค้ชอู โค้ชน้ำโค้ชอูสอนทุกคู่เลยอ่ะ
เขาเป็นโค้ชรับจ้างไง
อ๋อ อาชีพโค้ชเนี่ยดูดิดูดิดูดิมุมนู้นอ่ะโอ้โห
เราสนิทกันกับน้องปอมเพราะน้องปอมนี่ มาคู่กับเจยันอยู่บ่อยๆ นะครับคุมเจยันอยู่บ่อยๆ
แมตช์ที่335
โอ้โหเขาเลยประสบการณ์ของเขามาแชร์ให้น้องปอม ว่าเวลาพี่เดินเดินแล้วพี่ยกเสื้อขึ้นมาครึ่งเป็นลิฟต์กับออยคนมองเยอะ น้องลองทำดูไหมเผื่อจะเป็นไอดอลเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ย
การแข่งขันในสนามที่5
นี่นี่นี่ สอนปอมไม่พอสอนลุงปันด้วยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ยโอ้
ทีมเอ็มหยองคุณนันทิดาและคุณวชานนท์พบ จิ๋วที่มาไวคุณทอค่ะคุณสุรางรัตน์และคุณวิลาวัน ลงทำการแข่งขันในสนามที่
11-9 พร้อมครับเล่นได้
ดูต่อนะครับ 11-9 หลังจากอูแก้เกมให้แล้ว ก็ยังเสียแต้มเหมือนเดิม
หนักกว่าเดิม
12-9
<laughs> ไม่ห้ามผมว่าตอนผมจะหลุดออกมา
ค่ะขอเรียน
12-9
เดี๋ยวปอมหันไปบอกพี่ มันหนักกว่าเดิมนะพี่ ผมบอกไม่ทันละไม่ทันละน้องเล่นไปเถอะ
นั่นไง นั่นไง
ทีมคัพเค้ก
13-9
13-9
หูแก้ยังไงวะเนี่ย
<laughs> พี่อู๋ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง <laughs> มันปันมากกว่าเดิมอีก
ขอเรียน
โอ้โห ไหลเลยครับ
14-9
14แล้วฮะต้องหาจุดเปลี่ยนให้เจอครับฝั่งนู้น
เปลี่ยนโค้ช <laughs> โอ้รู้มันเคืองเราสองคนตายเลยเนี่ย
ผมก็ยังเห็นทักกับโค้ชนำอยู่เลยนี่ข้างนอกอ่ะ
เปลี่ยนส่ง 10-14
ยังคุยกันอยู่เลย เอาครับ หยุดไว้ได้หน่อยเมื่อกี้เสียเป็นชุดเลย9-4นะฮะเอ้ย10-4ครับขอไป10-14โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหว
10-14 เปลี่ยนส่ง 15-10
15-10สถานการณ์รูปเกมอะไรนี่พลิกลำบากครับ เพราะว่าเหมือนกับปอมแทบจะตีอยู่คนเดียวเลยฮะ
สู้ลำบากจริงครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับนี่มันเป็นแบตคู่ไง ใช่ไหมฮะ
16-10
ถ้าเป็นเวลาซ้อมดิถ้าเกิดปอมตีคนเดียวแต่เส้นเดี่ยวอย่างเงี้ยแล้วสองคนนี้เส้นคู่ ฝีมือปอมขี่สองคนนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้มันอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ฮะ
มันคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครับ
เนี่ยครับก็คือถ้าได้ใส่เน้นๆนะ ปอมก็ทำแต้มได้
11-16
แล้วก็เหมือนที่เราเคยบอกป๋าเมื่อวานนี้ที่เรา เมื่อเช้าหรือเมื่อวานนะที่ นักกีฬาคุณบอลน่ะที่ใส่แว่นโทนี่สตาร์กวันนี้ดิ
วันนี้ครับ
วันนี้นะ เนี่ยน้องปอมก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งนะที่สวมแว่นสายตาแล้วตีแบดเล่นกีฬาได้เพราะว่ากีฬาแบดมินตันนี่ใช้ความเร็วนะ
ครับ
17-11
ในการมอง
ก็ถ้าใส่แว่นมันก็จะรำคาญนิดนึง
ครับ
ผมเองก็ใส่แว่นตีฮะผมจะมีท่าตบแว่นหลุดตลอดนะ
ป๋าทำไมไม่หาสายรัดผมเห็นนักกีฬาบางคนเขาจะมีสายยางรัดกับขาแว่นใช่ไหม
โหถ้า
บางคนรำคาญใช่ไหม
เปล่าครับถ้ารู้จักหาหน่อยไม่รู้จะซื้อ
18-11
จริงเหรอ
ที่ไหน ใช่
ผมเห็นเขามีขายอยู่นะ เดี๋ยวผมซื้อให้สัก3 เส้น
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะ
รัดเลยมาข้างหน้า
เปลี่ยนส่ง 12-18
<laughs> อีกเส้นรัดเลยมาหน้าผากอีกเส้นรัดคอ
โอเคขอบคุณ
นะเพื่อจะเก่งขึ้น
12-18 ครับ
อ้าวโอ้ย12-16 12-18ตามอยู่6แต้ม เป็นรองแล้ว
นี่ครับต้องยอมรับครับเป็นรองอยู่แล้วครับ ฝั่งนี้เล่นได้2คนแล้วเคลื่อนที่ได้เร็วด้วยครับ
19-12
ใช่ครับ ฝั่งนู้นตีได้คนเดียว19นะครับ
เดี๋ยวถ้าตอน World Tour Final ป๋าบรรยายคนเดียวอย่าโกรธกันนะ
อ้าว
เพราะเดี๋ยวเผื่อผมไปลงแข่งบ้าง
13-19
จะมีใครไปคู่ด้วย
เขากลัวหรือเขาเกลียด
เขาโค้ชไปเล่นเขาไว้เยอะ เอายังอยู่ยังอยู่ครับปอมทัน เออ
โอ้ยติดเน็ต
โอ้ ย ได้แต้มเฉย
14-19
โอ้14-19นะครับ ดูครับมีไหมปาฏิหาริย์พ่อลูก อือหือ ลุงนันเสิร์ฟติดเน็ต
20-14
โอ้โหลูกนี้ยิงดีกว่า เกม match point แล้วครับน่ะ
ลงครับ
เรียบร้อย
เกมครับ
เรียบร้อยครับ
21-14
ก็เป็นไปตามรูปเกมครับเพราะว่าน้องปอมต้องคุมคุณพ่อครับ
ฮะ
เลยทำให้ปีน้องปีใหม่กับน้อง ลืมชื่อแล้ว
ปันครับผม
น้องปั่น เอาชนะไปได้นะครับ2-0 เกมนะครับ 21-18 และ 21-14 ครับผ่านเข้าสู่รอบ quarter final ครับใน P -P สายล่างเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันในคู่ต่อไป